อาหารจานเด็ดมักควบคู่กับร้านอาหารบรรยากาศดีๆ และบรรยากาศดีๆ ก็ทำให้คู่หูตะลอนชิม ก็ต้องมาพิสูจน์กันให้จะๆไปพบกับสาวสวยนักชิมของเราน้องสารีกันเลยนะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมสาลีไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ มาหลายวันแล้วแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้นะคะสาลีไม่ได้มายืนสวยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้สาลีจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชิมอาหารอร่อยๆนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ แบบนี้นะคะ ที่ร้าน Banyan-house นั่นเองค่ะ
Banyan House ร้านนี้ตั้งอยู่ย่านคลองหลวงนี่เอง ซึ่งที่ร้านจะมีอาหารต่างๆ ที่เด็ดและอร่อยมากๆ แถมบรรยากาศก็ดี และบริการที่ดีเลิศการันตีได้เลยทีเดียว
โอ้โห ถึงแล้วสินะ ร้านที่น้องสาลีบอกว่าหรูไฮสุดๆ เหมาะกับเซเลบสุดหล่ออย่างเราซะจริงๆฮะ
พี่เอกคะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าว โอ้โห
ถ้าเกิดจะมาช้าขนาดนี้เนี่ยไม่มาตอนปิดร้านเลยล่ะคะพี่
ไม่เจอหน้ากันไม่กี่วัน จิกกัดซะแล้วน้องคนนี้ตลอดเลย
เดี๋ยวก่อน แล้วนี่มันกี่โมงแล้วดูนาฬิกาบ้างสิกี่โมงแล้ว
งอนละ ไม่รู้กี่โมงก็ไม่รู้ล่ะ
โอ้ยนี่จะมีสำนึกบ้างไหมเนี่ย
มาถึงก็มาจิกกัด
รู้ไหมว่าสาลีเนี่ยมารอพี่เอกตั้งประมาณ1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ นั่งรอจนล่าจะงอกแล้วเนี่ย
ลากแล้วนะครับ งั้นก็เชิญถอนรากถอนโคนจากตมคนเดียวแล้วกันเข้าร้านดีกว่าโหอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะอีตาพี่เอกนี่ไม่มีสำนึกเอาซะเลยนะคะ เดี๋ยวสาลีจะต้องจัดการพี่เอกซะให้เข็ดเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนเถอะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราทั้งสองคนนะครับอยู่กับพี่พัฒนะครับเจ้าของร้านบันยันเฮ้านั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดี
ขอบคุณมากๆเลยเนาะที่เราสองคนได้มาในวันนี้เนาะก่อนอื่นนะคะ
โอ้โหใช่ครับ
เดินเข้ามาในร้านค่ะต้องถามถึงชื่อร้านก่อน Banyan-house เนี่ยค่ะ มีความหมายยังไงคะทำไมถึงนำมาตั้งเป็นชื่อร้านคะ
ครับ
จริงๆแล้วบันยันแปลว่าต้นไทร นะครับ
อ๋อ
ต้นไทร
แปลว่าต้นไทร
ต้นไทร
Banyan House เนี่ยเราต้องการให้มีความอบอุ่น ร่มรื่นเป็นที่รวมนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีความหนักแน่นแผ่กิ่งก้านสาขาก็เลยตั้งมาแล้วก็เนี่ยจริงๆแล้วมีต้นไทร
ครับ
อ๋อ
ที่ร้านจะมีต้นไทร มีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่ง เราก็เลยบอกว่าเอานะ ที่เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ร่มรื่นแล้วก็พักพวกเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่จะนัดหมายกันก็จะได้มีความสุขมีความร่มรื่น
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เป็นไงมาไงครับถึงตั้งอยู่แถวคลองหลวงนี้ได้ครับ
เราอยากทำร้านอาหาร
ครับ
นะครับผมทำกับเพื่อนอยู่2คน นะครับ
ครับ
ก็เลยสนใจก็เลยวิ่งดูในโซนนี้แล้วเพื่อนก็คนที่จะดูแลร้านแล้วก็ตัวเราเนี่ยเราอยู่ที่คลองสามก็เลยจะหาในพื้นที่ที่เอาใกล้ๆ
ครับ ครับ
พื้นที่ที่พักจะได้มีเวลามาดูแลอย่างเต็มที่
ครับ
ก็เลยมาเจอตรงเนี้ยมาเจอจุดนี้ก็เลยเริ่มทำมาตั้งแต่นั้นนะ
อ๋อแล้วอย่างนี้นี่เปิดบริการมานานหรือยังคะ
เปิดบริการจริงๆเนี่ยเราเริ่มทำตั้งแต่กลางปีที่แล้วแต่เราเปิดบริการตั้งแต่เดือนตุลาประมาณเดือน
ค่ะ
เดือนตุลาปีที่แล้ว
ตุลาปีที่แล้วครับก็ประมาณสัก6เดือน
ที่นี่เปิดวันไหนเวลาไหนมั้งครับ
บันยันตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยังไม่เคยปิดเลย เปิดทุกวัน
อ๋อเปิดทุกวันเลย
แสดงว่าเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับเราเปิดจริงๆเนี่ยเราเปิดตั้งแต่ 11:30 น.
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปิดครัวจริงๆ 5 ทุ่มแต่ก็นั่ง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ก็นั่งยาวไปได้เลย
คะสไตล์ของร้านนี่ออกตกแต่งเป็นแบบไหนคะ
ใช่ครับ
จริงๆเพื่อน2คนก็ตกแต่งกันคนละมุม
ค่ะ
ในร้านเนี่ยเราเน้นเป็น3มุมนะครับ
ค่ะ
มุม
ยังไงบ้างคะ
ว่ามุมที่เป็นธรรมชาติก็ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อ๋อตรงนี้จะเรียกว่า
ด้านหลัง นะครับ
มุมอ๋อครับ
ก็จะมาเป็นคู่จะมาเป็นอะไรเขาก็จะมีมุมของเขา
ครับ
มุมนี้เป็นธรรมชาติเราพยายามให้อิงธรรมชาติ
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งจะอยู่ใกล้เวทีนะครับจะใกล้ดนตรีหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นมุมที่อยู่ด้านนอกแต่ใกล้ดนตรี
ครับ
อีกมุมหนึ่งอยู่ในห้องแอร์
อย่างตัวพี่พาดนี่ชอบแนวไหน
ชอบมุมไหน
ผมชอบมุมอยู่ใกล้ๆน้ำตก นะครับมุมที่อยู่ใกล้ๆเสียงเพลงหน่อยมีน้ำตก
อ๋อนั่น
ค่ะ
ตรงนั้น
ข้างในนี่มีแบบจัดเลี้ยงด้วยเหรอครับ
ก็มี
จัดเลี้ยงบ่อยเหมือนกันเดือนละครั้ง2ครั้งเรารับลูกค้าได้จริงๆก็ประมาณสัก150 คนกำลังไม่แน่นมากนัก
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
จุดเด่นที่ไม่เหมือนใครคิดว่าเป็นเพราะเป็นอะไรครับ
ที่ร้านเนี่ยเราตั้งคอนเซ็ปต์ที่แรกเลยเราเน้นเป็นเรื่องของการเอาใจใส่เรื่องของอาหาร
ค่ะ
นะครับการทำอาหารที่ต้อง เน้นแล้วก็พิถีพิถันเรื่องของรสชาติอาหารนะครับแล้วก็การพิถีพิถันในการทำอาหารเราถือว่า เราไม่แพ้ใครเหมือนกันเราเน้นที่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่บอกว่าชมอยู่นะคะก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะที่ร้าน
เป็นไงบ้าง
Banyan House พูดไปแล้วนะคะมาถึงที่ร้านนี้แบบว่าจะมานั่งแค่ฟังเพลงอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องสั่งนู่นสั่งนี่ทานด้วยใช่ไหมว่าแต่จะมีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
อ่า ใช่ โอ้โหแต่ถ้าพูดถึงเมนูอาหารในยาวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ย
อืม ยาวเลยใช่ไหม
พักกันก่อนดีกว่าช่วงหน้าเราจะได้รู้ถึงเมนูอาหารของที่นี่ว่ามีอะไรบ้างพักกันก่อนครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ร้านที่มีสไตล์สวยงาม ตกแต่งได้ถูกอกถูกใจลูกค้าในย่านนี้แบบนี้นี่เองทำให้บรรยากาศนั้นดูน่าหลงไหล แต่ว่าเดี๋ยวยังค้างเรื่องของเมนูอาหารที่ร้านอยู่ เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่า
โอ้ยพักกันไปสักครู่แล้วตอนนี้พี่อยากจะเห็นเมนูมั่งแล้วว่าสาลีว่ามีอะไรบ้าง
พี่เอแบบว่าอดใจรอเป็นบ้างไหม อดใจรอเนี่ยค่ะ
อ้าวแล้ววันนี้พี่พัดมีอะไรให้เราแบบลองชิมกันบ้างอ่ะ
อย่างนั้นก็ต้องไปถามเขาว่าวันนี้เขาจะมีเมนูอะไรบ้างแต่ว่าเห็นวันนี้พี่พันธ์เขาบอกว่าเขาจะสาธิตเมนูให้เราได้ดูกันด้วยนะ
อ๋อ โอ้มีเชฟมาสาธิตเมนูเลยเหรอ
สนใจเปล่าเราจะได้แบบว่ามารู้เคล็ดลับสูตรเด็ดของที่ร้านเขาอยากรู้ปะอยากรู้ปะ
ในครัวเลยใช่ไหมโอ้โหอยากรู้มากเลยเดี๋ยวพี่ให้น้องสาลีเข้าครัว
แล้วสรุปวันนี้ไม่เข้าไปด้วยกันเหรอไม่อยากรู้เหรอ
ไม่ก็ที่เทปที่แล้วพี่เข้าไปแล้วใช่ไหมล่ะพี่เคยเข้าแล้วก็อยากให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าไปดูสูตรอะไรมั่งไง
อ่ะอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสาลีเข้าคนเดียวก็ได้เนาะสาลีก็จะแบบว่าได้รู้เคล็ดลับนะแล้วก็อาจจะไปเปิดร้านสาลีก็ไม่บอกพี่หรอก
เดี๋ยวพี่เดินชิวๆแถวนี้รอ โอเคให้ผู้หญิงได้รู้บ้างเดี๋ยวเราไปเดินชิวๆดีกว่าครับคุณผู้ชมมานะเข้าครัวไป
เหรอแล้วสาลีก็ต้องเข้าครัวใช่ปะ
ใช่
แล้วเราต้องแยกทางกันนะวันนี้ นะไปเลย
ปล่อยเขาเถอะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะสาลีก็ได้อยู่กับเชฟนัทนะคะของที่ร้าน Banyan-house ค่ะสวัสดีค่ะ จะนำเสนอเมนูอะไรคะ
อ๋อปลากระพงสองใจครับ
น่าทานน่าทานส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ
อันนี้เลยฮะเครื่องปรุงพริกยักษ์สามสี
ค่ะ อ๋อพริกยักษ์สามสีแล้วก็ยังมีอะไรอีกคะนี่
สับปะรด อันนี้ใจที่สอง
ใจที่สอง <laughs> อ๋อค่ะอันนี้จะเป็นยังไงคะ
อันนี้มะม่วงฮะมะม่วงแครอทแล้วก็หอมแดงแล้วพริกขี้หนูสวนซอย
มะม่วง ค่ะ อ๋อ อันนี้ล่ะคะอันนี้คืออะไร
อันนี้คือน้ำสต๊อกฮะเป็นน้ำผสมของเราน้ำมะขามเลยแค่น้ำมะขาม
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็คือทำเองเลย
ครับผมน้ำมะขาม
และอันนี้
อันนี้น้ำสต๊อกน้ำซุป
อ๋อน้ำซุปนะคะ
ครับ
ปลานี่ก็คือว่า
ปลากระพงนะ
แนะนำกันครบแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราก็จะลงมือทำกันแล้วล่ะ
ใช้ไฟแรงแล้วเสร็จแล้วก็เราผ่อนปานกลางนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
อ๋อค่ะ อืม
ไฟพอแรงปุ๊บแล้วเราก็จะเบาเบานิดนึง
อ๋อนะ เออ ต้องแบบว่าใช้ไฟแรงๆหน่อยหรือเปล่าคะตอนนี้ก็ลดไฟลงมาใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
ต้องใส่อันนี้คือน้ำมะขาม ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับใส่น้ำ
โอ้ น่าทานอ่ะ อันนี้คือแบบว่าหวานๆอะไรแบบนี้เด็กๆก็ทานได้เนาะ
ได้ครับ
ส่วนนั้นก็แบบว่าใครที่ชอบแบบว่ารสชาติแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆหน่อยก็ต้อง อีกใจนึงเนาะ
ถ้าพูดง่ายๆก็ไทยกับ จีนหน่อย
อ๋อไทยกับจีน เป็นเมนูที่แบบเลิศมากแหละ ชื่อเขาก็น่ารักด้วยนะ
ๆใช่เลยครับ <laughs> เชิญ
<laughs> หิวข้าวเลย
เชิญเลยครับ
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูนี้ค่ะปลากระพงสองใจนะคะหูน่าทานมากๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะก่อนอื่นตอนนี้ค่ะสาลีต้องขอขอบคุณเชฟนัทมากๆเลยนะคะที่วันนี้นะคะทำเมนูสุดแสนอร่อยแบบนี้นะคะแล้วก็น่าทานมากๆให้เราได้ชมกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยไปแล้วสำหรับเมนูปลากระพงสองใจ ซึ่งก็เป็นเมนูยอดนิยมของที่นี่เลย ใครไม่สั่ง ถือว่ามาไม่ถึงร้านเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม
เอาละครับคุณผู้ชมมาทางนี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเอกเนี่ยจะคุยในเรื่องของอาหารกับพี่พัฒนะครับพี่พัฒครับ ร้าน Banyan House เนี่ยมีอาหารประมาณกี่เมนูครับ
จริงๆถ้ารวมทั้งหมดทั้งร้านก็ประมาณ100เศษ120ถึง130 เมนู
โอ้อาหารเยอะมากนะครับ แล้วแต่ละเมนูนี่เป็นประเภทไหนบ้างครับ
ที่ร้านเนี่ยทำเป็นอาหารไทย
อาหารไทยด้วย
กับอาหารจีนนะครับอาหารไทยก็มีเมนูที่เป็นไทยไปเลย
อ๋อไทยจีน ครับ
แล้วก็เมนูที่เป็นจีนไป อีกอันหนึ่งก็คือไทยกับจีนเนี่ยเราเอามาผสมผสานกันก็จะเป็นเมนูที่เราจะแนะนำหลายๆตัวนะครับ
ไม่เรานอกจากจะมีไทยจีนแล้วก็พี่ก็ยังเอาอาหารไทยและอาหารจีนมาผสมผสานกันด้วยออกเป็นเมนูอาหารที่แนะนำได้โอ้โหแล้วงี้ เมนูแนะนำในวันนี้ให้กับทางรายการนะครับมีอะไรบ้างครับพี่วัด
จริงๆแล้วก็เมนูแรกก็ปลากระพงสองใจ นะครับ
ปลากระพงสองใจ
จริงๆเป็นเมนูไทยๆแต่ก็เติมเสน่ห์ด้วยอาหารจีนๆไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็เป็นเมนูหนวดบันยัน
หนวดบันยัน
นะครับ ก็คือเมนูที่เราค่อนข้างใน 6-7 เดือนที่เราเปิดมาเนี่ยเป็นเมนูที่ขายดีนะครับหนวดบันยันก็จะคู่กับลาบบันยันนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้3เมนู
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเมนูสุขภาพ
ครับ
เมนูสุขภาพเนี่ยจะเป็นผัดเห็ดสามสหาย
ผัดเห็ดสามสหาย
เดี๋ยวต้องดูว่าผัดเห็ดสามสหายเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นค่อนข้างที่จะทำเรื่องสุขภาพเลยแล้วก็เป็นอาหารสำหรับครอบครัวเลยเด็กๆทานได้
ครับ อ๋อเด็กทานได้
แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายก็จะเป็น ต้มปลาใบมะขาม
ต้มปลาใบมะขามโอ้โห อย่างนี้
ตัวนี้ต้องรอดู
อ๋อต้องรอดูแล้วเป็นโอ้โหแต่ละเมนูนะครับเอกไม่เคยได้ยินชื่อเลยเดี๋ยวสักพักเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหน้าตาของทั้ง5เมนูนี้กันแล้วนะครับอดใจรอสักครู่ครับ
แบ่งหน้าที่กันดีจริงๆนะสองคนนี้ คนหนึ่งเข้าครัวปรุงปลากระพง คนหนึ่งมาพูดคุยเรื่องร้านแม่แบบนี้คุณผู้ชมก็ได้เตรียมอร่อยกันแล้วในช่วงหน้าละสิ เดี๋ยวพักกันก่อนแล้วกัน และกลับมาอร่อยแน่ๆในช่วงหน้ากับคู่หูตลอนชิม กลับมาต่อกันเลยกับช่วงนี้ที่ทั้งสองพิธีกรจะพาไปลองลิ้มอาหารสุดพิเศษจากที่ร้าน Banyan House นั่นเอง เอาล่ะ ยกหน้าที่นี้ให้พวกเขาทั้งสองเลยดีกว่าคุณผู้ชม
โหแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> อาหารเต็มโต๊ะเลยน่าทานมาก
อย่าเพิ่งอดใจรอก่อน เดี๋ยวให้พี่พัดเนี่ยเขาแนะนำทีละเมนูก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทานกันเนาะ
ทำไมหรอ อ๋อ โอเค <laughs> อย่าใจร้อนนะพี่พัดเขานั่งคอยแนะนำ
ใช่เพราะเธอใจร้อนมากค่ะพี่เอก
อันนี้เป็น5 เมนูที่พี่พัดบอกในตอนแรกใช่ไหมครับว่าแต่ละชื่อเดี๋ยวผมขอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เจาะทีละเมนูเลยครับว่าเมนูนี้ครับชื่อว่าอะไรมีจุดเด่นอย่างไรบ้างครับพี่เริ่มตั้งแต่เมนูไหนดีครับพี่พัด
ค่ะ อ่า
ก็เมนูตัวใหญ่เลยแล้วกัน
ตัวใหญ่เลยครับ
นี่ค่ะอันนี้สาลีเข้าครัวไป
อันนี้เป็นปลากระพงสองใจ
ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ครับ
จริงๆแล้วเรารสชาติอันนึงเนี่ยจะเป็นแบบไทยๆ
ครับ
เป็นยำด้านนี้จะเป็นแบบจีนที่ผมบอกว่าเมนูเนี่ยที่มิกมาเนี่ยมีทั้งไทยแล้วก็ทั้งจีน
อ๋อที่เขาผสมกัน
ก็จะเป็น ทั้งสองอย่างนะครับจุดเด่นอันเนี้ย
ค่ะ
ครับ
กินแยกกินก็อร่อยแบบหนึ่งถ้ารวมกันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับถ้าจะตักเข้ามาชิมก็จะเป็นได้ทั้งสองอย่าง
แต่เมนูนี้แบบว่าเด็กก็สามารถทานได้เนาะตรงนี้มันก็จะแบบว่าออกรสชาติแบบไม่เผ็ด
จะเผ็ดมากไหมครับ
ฝั่งที่เป็นไทยจะเผ็ดนิดนึงฝั่งที่เป็นจีนเนี่ยจะไม่ค่อยเผ็ด
ค่ะ
อ๋
นะครับ
ต้องลองชิมเราต้องลองชิมว่ารสชาติ
เดี๋ยวต้องลองชิมว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรครับโอ้โหอันนี้ใช้ปลากระพงที่นำมาทำนะครับจะต้องคัดสรร
ค่ะ
ปลากระพงเนี่ยเราดูที่น้ำหนักกับความสด เราจ่ายตลาดทุกวันน้ำหนักปลากระพงก็จะอยู่ประมาณ
น้ำหนัก
7-9 ขีด
ต้องแบบได้มาตรฐานของเมนู
ก็จะได้ให้มันสม่ำเสมอ
ฝั่งนี้นี่รสชาติแบบว่า อย่างที่พี่เขาบอกเลยไม่เผ็ดด้วย